เอาพี่น้องครับนี่ มัก เสือร้องไห้ครับเนื้อเสือร้องไห้ครับมื้อนี้ ซื้อมา กิโลหนึ่งครับ ซื้อมากิโลหนึ่งเนื้อเสือร้องไห้ นี่ครับ สิมักเด้อพี่น้องเด้อมักเสือร้องไห้ครับนี่ครับตอน กำลังพอกินเลยครับนี่ครับ เสือร้องไห้ นี่ สิมักครับพี่น้องมัก นี่ครับ เอ้ยมันกรุบกรุบเลยครับนี่ นี่ครับ เสือร้องไห้ ครับนี่ซื้อดีมานำครับดีถุงหนึ่งครับ มักแซ่บๆกินกับเจียวตาแดงใส่ดีขมๆครับพี่น้อง เอาไว้เอามัก ขั้นตอนมักเด้อครับ ใส่ลงไป ซอส นี่ครับมัก ซอสหวาน โอเค สำเร็จไปหนึ่งซอส นี่ครับ ซอสฝาเขียวลงไป นี่ครับรสดีครับ รสดีครับใส่ลงไปครับรสดี อุ้ย ใส่ลงไปอีกครับผงนัว นั่นนะครับผงนัวครับ รับรองว่าแซ่บ ครับใส่ลงไปอีกครับ ข้าวคั่วจักหน่อยครับพี่น้องข้าวคั่วตำเองครับ นี่ ข้าวคั่วของแท้ตำเองครับ ข้าวคั่วครับตำเองมันยังหอมครับ นี่ ใส่ข้าวคั่ว ครับ ข้าวคั่วแล้วครับก็ย่อง ครับ นี่ครับ ขออนุญาตครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องขยำเข้าไปครับ ขยำ อันนี้ครับ เฮ้ย เสือร้องไห้ครับเมื่อนี้ นี่ครับเสือร้องไห้ เอาครับพี่น้องใส่กระเทียมลงไปครับกระเทียม
กระเทียมเด้อ
ใส่กระเทียมลงไปนี่ได้หอมๆครับ เวลาย่างหอมๆเลยแบบนี้
โอเคบัดนี้
โอเคครับ ใส่กระเทียม บานนี้ก็ยองตัวครับยองเข้าไป เห็ดกินง่ายๆสไตล์จ๊อด โอเค เข้ากันเบิดแล้ว นี่แหละครับ เสือร้องไห้ หนังไฟครับพี่น้อง นี่ โอ้ย โอ้ พอ เอาครับ ช่วงที่รอทานกากันเห็ดเจ้าครับ เจ้าตาแดง พริกขัวเองครับโคตรเผ็ด คนหนังกับพ่อมั่ง เอานี่นี่ ครับพริก ผงนัวครับผงนัว เรื่องไปผงนัว น้ำปลาครับ ใส่ลงไป โอ้ย ปลาครับ นี่ของแท้ครับ บักขมอำลำเลย ดีมั้งครับ ใส่ลงไป โอ้เฮีย นี่ เอา ของแท้ มัดไว้ตื้น แล้ว เขาคั่วยิงหน่อยครับ นี่ อีกน้อยนึงเขาคั่วครับ แม่งวันนี้ มันบ่มีน้ำปลาเลยมันขี้เพียขมอำลำบ่บัดนี้ ไม่ได้ขี้เพียเลยวะ นี่แหละมันยังเข้ากันกับเสือร้องไห้ สุดยอด โอ้ยเดี๋ยวพัก สุดยอด นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อย ย่างเนื้อได้ต่อไปครับครับค้างเหล็กให้เชื้อโรคมันตายก่อนครับ นี่ครับ ไอ้ทวนๆอยู่นี่ ทานกายแล้ว ค้างเหล็กก่อนครับ
โยนเล่นดึง
เอาครับพี่น้องย่างเลยครับ ย่างแล้ว
เอาเล็กใส่ที่น้องเอาเล็กใส่ที่สงสัย
นี่ครับ ย่างเลยครับ ปล่อยนี่ก่อน เอาสิ่งแรกจะเป็นจังได พี่น้อง นี่ครับ ทำอะไรจะน้อยตัวนี้ มันหล่นนี่นะครับ มันจะเป็นเสือหรือมันจะเป็นหมูถ้าเบิ้งเอาครับพี่น้อง อย่างแล้วตอนแรกครับ ครับนี่บุญช่วยซอยตันครับรถต้มมีหยังดอกนี่
โอ้ย
มะเขือบ่มะเขือกับมะต้นบ่
บ่แม่น
เขาเอิ้นบางหยังอ่ะ
บ่แม่นมักสีดาเด้ลืมเปลี่ยน
เตี้ย โอ้บ่แม่นเนาะ นี่ครับบุญช่วยซอยตัน
อย่าเข้าใจว่า
เจือซอยตันแล้วต้มครับ
บ่แม่นมักสีดา จับจอยมันไหม
นี่ครับเสือร้องไห้ครับน้ำมันหยดติ๋งๆเลยครับพี่น้อง พูนครับ โอ้ยเสือร้องไห้โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ น้ำมันหยดติ๋งๆเลยครับ ของแท้ โอ้ย นี่แหละครับพี่น้องเสือร้องไห้ของแท้ครับ เฮ้ย น้ำมันมันหยดใส่ถ่านเป็นไฟลุกบุบๆเลยครับ นี่ครับโอ้ ร้อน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  โอ้ฮ้อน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  นี่ครับพี่น้องครับพริกครับพริกค้าง อุ้ยนี่ สุดยอดครับ นี่ครับพริกค้างครับ นี่ครับสุดยอดเลยครับ นี่ น้ำมันหน่อยปกๆครับปูนครับ สุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันครับ กำลังพอดีเลยครับนี่ นี่ครับ แล้วลมแห้งไปน้อยนึงครับพี่น้องนี่กำลังพอดีแหละครับอีกน้อยก็ได้กินแล้วครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องสุกแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง เว้ยเป็นตะกินบ่ครับมาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ เอามาแบบนี้ ใส่ถ้วยครับ อ้าวมาเบิ่งครับคำแรกว่าจะเป็นยังไงครับพี่น้องแต่ว่าก่อนสิกินกับย่างไว้ทาอีกอันนึงก่อนครับ จังจะท่านกันครับ ย่างอีกตัวนี้ครับ นี่ครับ ย่างอีกตัวหนึ่งครับย่างไว้ นี่ครับพี่น้องมากินตัวนี้บาดนี้มา นี่ครับกินตัวนี้เด้อ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไอ้เสือร้องไห้อุ้ย ฮ้อนครับ นี่ครับ โอ้ฮ้อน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  ครับ นี่กินคำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับมันครับ มัน ตัวยเลย อุ้ยเกี๊ยวขี้เพี้ยขมๆ ครับ สุดยอด เยี่ยม เยี่ยมดีครับพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยม สวัสดีครับลองเบิ่ง ครับ เสือร้องไห้ต้องกินทั้งทีครับมัน ฮ้อนโพด ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว เอาเปล่า มีแนวแก้มด้วย สัตว์เดือดผักสะระแหน่ สุดยอดเยอะเปล่าครับเนี่ย ผักแพรว นี่หลายครับ สุดยอด นุ่มครับนุ่มสุดยอด สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยนุ่มครับ ตัดกับผักแพรวอ่ะเนี่ย เยี่ยมครับเสือร้องไห้ย่างเองหมักเองกินเองสุดยอดครับพี่น้องเยี่ยม นี่ครับ โอ้ยโรคมือแห้งพวด
รายการด้วย ไลฟ์สดด้วย
นี่ครับเสือร้องไห้ครับ มันยดติงๆไฟลุกบุ่มๆเลย เป็นได้ครับพี่น้อง กินน้ำกัน
ไม่หรอก
นี่ครับ สุดยอด
ไม่กินแดงอะไรอร่อย เชื่อว่าแบบ อร่อย
นี่ครับเสือร้องไห้โอ้อ้วน
กำลังดี
ครับมาพลิกขางก่อนครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ
จะไม่รู้แต่ง
สุดยอดเลยครับนี่ นี่ครับยังเดือดๆด้วย สุดยอดครับสุดยอด เด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันครับแซ่บๆ พลิกขางไปแล้ว อีกจักหน่อยครับให้ตั้งผุนมัน พ่อโยโย่แล้วครับยังกิน
ตัวนี้นะของแสบมันอยู่ตรงนี้นะเสือห้องไห้ไม่น้องมันมากินเสือ
โอ้หั่นเป็นตะกินเหรอวะ
โอ้ยคักคักครับพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ เอาเย็บเลยเย็บเลยมากินข้าวเคียงกันนะ
ว้ายสุดยอดเลยเว้ย
เพิ่นว่า มันจังแซ่บนี่พี่น้อง มันแสกเหงื่อเนี่ยจังหน่อยเด้อเพิ่นว่ามันแซ่บ น้ำลายแตก พี่น้องโอ้ หวานหวานหวาน โอ้เนื้อสมุนหวานแห้ง
ไม่ได้เขียว
เนื้อหวานพี่น้องเนื้อหวาน สุดยอดเสือ เสือร้องไห้พี่น้องเสือร้องไห้ ว้า ว้า เออ การลิ้นเจ้าของแม่มึงมาเนี่ย เอ๊ะ
แซ่บแม่ง
เสียบแห้ง โอ้นี่ว่าของเราเขาเสือห้องไห้ ไห้ดี โอ้ย เจ็บกกลิ้นเลยบานนี่พี่น้องเอ้ย โอ้เสียบหลายเสียบหลาย เสียบจนกัดลิ้นเจ้าของ โอ้นี่สมซื่อสมซื่อสมซื่อว่าเสือห้องไห้ ไห้อีหลีพี่น้องเอ้ย แสบเลยกู <laughs> กัดลิ้นเจ้าของโอ้หาเว้ย เอามอยอท่อ นี่พี่น้องตอนนี้ เจ็บลิ้นจะกิน ง้อ
เอาไป
สุดยอดแล้วเอา
สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้มือนี่ ลองเอาไปกินลุงพี่น้องเลยเมนูนี่
โอ้ฮ้อนนะวะ โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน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 
โอ้หั่นไปจะแซ่บครับพี่น้องเลย มา
เอาลุยบาทนี่ เอาเดี๋ยวกิน
เราจับครับ
โอ้ครับ อร่อยวะ ครับ แบบพักหลายๆครับ อะไรยังไรโควิดบ่
โอ้โห
ครับ สุดยอด เอาเลยเดี๋ยวไปหาปะ
สุดยอดเลยครับ ของแท้
ครับพี่น้อง คลิปนี้ครับก็ไว้ทำนี้เด้อครับเด้อ อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมฝากกด ถูกใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่ถูกใจกดถูกใจให้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สุดยอดครับ สุดยอด